อ๋อพี่ต้อครับ สวัสดีครับ พี่ต้อมารุตสารวาสนะครับกำลังอ่านส่วนประกอบแล้วก็สรรพคุณของเอโดซีอยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ปีนี้ 2564 ปี 2563 เป็นปีที่หนักที่สุดสำหรับคนไทยนะครับ แต่ก็โชคดีที่เราเข้มแข็งนะครับ แล้วเราก็ช่วยกันต่อสู้แล้วก็ผ่านมันมาได้อีก1ปีนะครับพี่ต้อว่าเราเจออะไรที่สาหัสกว่านี้เราก็สู้กันได้แล้วนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ คนไทยเป็นชาติที่ให้กำลังใจผู้คนนะครับ แล้วก็มีมิตรไมตรีโอวอมอารี สิ่งที่เจอเป็นปัญหา ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ทั่วโลกเจอหมดนะครับ เราไม่ได้ตั้งตัว เราไม่ได้เตรียมการเอาไว้ เจอหนักหนาสาหัสเท่าๆกันหมดนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะครับ ฟันฝ่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นตามมาในปี 2564 ไม่มีอะไรลำบากไปกว่านี้แล้วนะครับ พี่ต้อเชื่อมั่นว่าเราสู้กันได้ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง ดันฝืดเคืองทั่วโลกนะครับ แต่เราต้องช่วยกันนะครับ แล้วเราจะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ ระวังรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีที่สุดนะครับ ร่างกายเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดนะครับ ถ้าเราแข็งแรงเราทำอะไรได้อีกเยอะ เราช่วยผู้คนได้อีกแยะ เรานำพาประเทศไปได้อีกไกลกว่านี้นะครับ รักษาร่างกายของเราให้ดี กินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ ออกกำลังกาย แข็งแรง กินน้ำนะครับ ดื่มน้ำเยอะ พักผ่อนมากๆนะครับ เพิ่งทดลองใช้เอโดซีนะครับ เหมือนกับการเสริมออกซิเจนให้กับร่างกาย เอาไว้ต่อสู้กับภาวะที่รายล้อมเราที่น่ากลัวมาก มลพิษที่แรงขึ้นทุกทีนะครับ อากาศที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็เราต้องการสิ่งที่มาเป็นกำลังเสริมให้กับตัวเรานะครับ ลองดู พี่ต้อใช้อันนี้ เอโดซี